อ๋อ หายไปแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมหายเร็วจังอะ
กลับมา
ทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะ
อ้าวทำไมอ่ะชีวิตเราต้องผันแปรเปลี่ยนเร็ว
มาเร็วไปเร็ว
อ๋อแม่รู้หรือเปล่า
ฝุ่น พี เอ็มยังอยู่เลย
แม่ยังไม่รู้เลย
ก็ ฝุ่นพี เอ็ม คืออะไรอ่ะ
ฝุ่นพี เอ็ม ยังอยู่เลยแต่ว่า
อ้าวชีวิตเราใช่ก็ยังอยู่อันไหนไม่ใช่ก็ไป บ๊ายบาย
อาตัดมาที่แม่เป็นไงบ้างกับเรื่องความรักของลูกเราในวัยนี้
ถามว่าแม่มีแฟนหรือยังดีกว่า
เออ ไม่แต่เมื่อกี้แม่บอกว่า
แม่ยังไม่รู้เลย
คนแม่ยังไม่รู้เลยนะ
แม่ยังไม่รู้เลย
เออ
เราก็ไม่ได้บอกแม่หมด
เออ
แต่แม่มีแฟนยังคะ
มันเปลี่ยนได้เร็วมาก <laughs>
เอาเป็นไงแม่กับเรื่องความรักของ
แม่ก็เป็นห่วงอยู่นะเรื่องเนี้ย
เออ
เอ่อ ว่าในอนาคตใช่เปล่า อืม แล้วต่อไปเขาจะอยู่กับใคร มีใคร
เข้างานเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วแม่บนเวที
ตรงนี้แหละสัมภาษณ์
อันยังไงบ้างแม่กับเรื่อง
อันอันเนี้
ตรงนี้
ความรัก
ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
ในวัยสามเจ็ดป่ะ
อืม
ยี่ห้าใครสามเจ็ดตลก
เรียกตำรวจมาตรวจบัตรดิ
เอาอย่า
คือแม่บอกว่าแม่แม่ก็ห่วงกลัวเขา
เออ
ห่วง ห่วง แม่ห่วง ห่วงสุขภาพ เรื่องการทำงาน เรื่องการเดินทาง ห่วงทุกเรื่อง
ถ้ามีคนมาดูแลก็ดี
อืม
ทุกวันนี้แม่ผลักออกแล้วค่ะ
มันมันไม่
แม่คือ
แม่ไม่ได้ผลักอะ เขาจะไปตามธรรมชาติ
อ่า
ไปตามธรรมชาติเลยเหรอแม่
อ่าอ่า
ไม่จากแต่ก่อนทุกคนบอกว่าแม่
ธรรมชาติจัดสรร
หวง
เออแต่ก่อนแม่
อ่าเมื่อก่อน
ไม่ไม่
หวงแม่อะไรอย่างเงี้ย
ห่วง
ไม่ ขวัญเนี่ย ถ้าเผื่อรู้จักแล้วจะรู้ว่า อย่างเขามีเหตุมีผล จะห้ามอะไรเขาไม่ได้เลย